เอามาถึงเรื่องของเณรคำ
ครับ
นะฮะ วันนี้หลวงปู่พุทธอิสระจากวัดอ้อน้อยนะครับก็มีการพูดคุยทางโทรศัพท์กับคุณสุนันทาลีเลิศพันธ์ เจ้าของผลิตภัณฑ์ตราดอกโบคู่นะฮะแล้วก็ อนุญาตให้สื่อเนี่ยบันทึกภาพแล้วก็เสียงช่วงของการพูดคุยกันด้วยนะครับคุณสุนันทาก็พูดเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหลายอย่างของเณรคำนะฮะ อย่างเช่นคุณสุนันทาเนี่ยบอกนะครับว่าเคยบริจาคทรัพย์สินจำนวนมากให้กับเณรคำนะฮะมีการนิมนต์ไปบ้านไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันนะฮะแล้วก็มีการจ่ายเช็คเงินสดค่าเครื่องบินลำเล็ก ที่ซื้อที่มาเลเซียมูลค่า สิบเจ็ด ล้านบาทส่วนเครื่องบินลำใหญ่ซื้อที่ไหนไม่รู้แล้วก็มีการเจรจาดูโบรชัวร์เฮลิคอปเตอร์ แปดสิบ ล้านบาทดูที่บ้านของคุณสุนันทานั่นแหละฮะตอนนั้นเณรคำบอกว่าจะซื้อเครื่องบินแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ไว้เป็นยานพาหนะนะฮะถ้าไม่ได้เดินทางไปไหนก็ไว้ให้คนอื่นเช่านะครับแล้วก็เคยเดินทางไปฝรั่งเศสกับเณรคำ แล้วคุณสุนันทาก็ยอมรับว่าลูกสาวของตัวเองเป็นคนซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตองให้กับเณรคำเพราะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเณรคำอยากได้มากอยากได้จริงๆนะฮะเคยคิดที่จะทำพินัยกรรมยกสมบัติให้เณรคำด้วย
อืม โอ้โห
นี่นะฮะแล้วคุณสุนันทาก็บอกว่าเณรคำอ่ะเรียกเขาว่าแม่นะฮะ วันนี้เมื่อเรารู้ว่าคนที่เป็นลูกของเรากำลังหลอกลวงชาวบ้านก็เลยอยากจะออกมาพูดความจริงกับสังคมนะครับแล้วก็ปฏิเสธเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนเก็บเงินเป็นคนเอาเงินไปไว้ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ ทางหลวงปู่พุทธอิสระเนี่ยก็ยังบอกด้วยนะครับว่าคือทุกวันนี้ คณะปกครองระดับมหาเถรระดับสมเด็จนะฮะก็ยังมีปัญหาเรื่องรถหรูแทบจะเอาตัวไม่รอดวันนี้องค์การสงฆ์พิการไปหมดแล้ว
อืม
ไม่สามารถบังคับบัญชาสงฆ์ได้นะครับแล้วก็ยกตัวอย่างที่ว่าเณรคำบางทีก็นิมนต์พระผู้ใหญ่นะฮะไป รับสังฆทานรับเป็นสตางค์บ้างรับเป็นรถบ้างแล้วพอรับสิ่งของต่างๆเหล่านี้จากเณรคำไปแล้วเนี่ยใครที่ไหนจะกล้าออกมาพูด นะฮะจะกล้าออกมาพูดถึงความผิดของเณรคำนี่นะฮะ
อืม
แล้วก็ยังพูดถึงดร.สนองวรรณอุไรนะฮะบอกว่าอยากให้ดร.สนอง ออกมาขอโทษประชาชนขอโทษพระรัตนตรัยที่คุณได้สร้างโจรมาเป็นอรหันต์แถมยังบอกว่าเป็นอรหันต์ทำให้คนอื่นคนอื่นแห่แหนมาถวายสิ่งของ และทรัพย์สินที่ได้มาแทนที่จะนำไปสร้างศาสนสถานสุดท้ายแล้วก็เอาทรัพย์สินเหล่านั้นไปใช้เป็นการส่วนตัว
ครับ
นะครับนี่นะฮะแล้วเขาก็ยังเล่าทางหลวงปู่พุทธอิสระยังเล่าให้ฟังอยู่ด้วยนะครับว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งนี่นะฮะที่เณรคำ ไป ไปประเทศจีนกับลูกชายของคุณสุนันทา แล้วตอนดึกๆนี่นะฮะหลวงปู่เขาเล่าแบบนี้ว่า มันมันนี่ก็คือเณรคำ
อืม
มันไปเที่ยวประเทศจีนกับลูกชายนางสุนันทาตอนดึกมันบอกกับลูกชายนางสุนันทาว่ามันอยากไปเที่ยวผู้หญิง
อืม
แต่ลูกชายนางสุนันทาบอกปฏิเสธและว่าไม่เหมาะมันก็บอกไปว่าอยากจะไปศึกษาดู นี่
โอ้
นี่
ไปศึกษา
ไปศึกษาด้วยการเที่ยวผู้หญิง
ใช่ เที่ยวผู้หญิง
โอ้โห
บอกว่าอยากจะเที่ยวผู้หญิง
อืม
แล้วสรุปแล้วตอนนี้ก็ไม่มีที่มาที่ไปนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยเณรคำบวชที่ไหนใครเป็นพระอุปัชฌาย์
อืม
บวชที่วัดไหนไม่ปรากฏเลยนะฮะว่านายคนนี้ไปบวชจากไหนมา
อืม
อยู่ๆก็มาเป็นเณรคำ
หลวงปู่พุทธอิสระเรียกว่ามันเลย
นี่นะ เรียกว่ามันเลยนะฮะแล้วก็ บอกสำหรับคนที่ยกย่องเณรคำว่าคุณกำลังยกโจร ยกโจรมา present ให้เป็นอรหันต์ นี่ฮะ
โอ้โหช่วงนี้หลวงปู่ท่านแรงมากนะ
แรง
ใช่ฮะ
ของเขาแรง
หลวงปู่พุทธอิสระนี่ก็เมื่อวานนี้เพิ่งจะมีคลิป คลิปวิดีโอที่หลวงพ่อเกษมเนี่ยท้าดวลไมค์
คือหลวงปู่ท้าท้าก่อนใช่ไหม
ใช่
หลวงหลวงปู่ท้าก่อน
อ่า
หลวงพ่อเกษมรับคำท้า
อ่า
แล้วก็ทำคลิปขึ้นมา
แล้ววันนี้หลวงปู่ก็ยังมีการพูดถึงนะครับก็ยังมีการพูดถึงแต่ไม่เรียกว่าหลวงพ่อเกษมนะบอกว่าหลวงพ่ออยากดัง
หลวงพ่ออยากดัง
นะฮะ นะบอกว่าคำท้าของหลวงพ่ออยากดังเนี่ยยินดีเลยเรายินดีรับคำคำท้าของท่าน
อืม
อาตมาไม่ได้กลัวแต่ขอทำสองเรื่องนี้ให้เสร็จก่อนเสร็จเมื่อไหร่จะแจ้งให้หลวงเฮียทราบ คนคนนี้พูดคำไหนคำนั้นนะนี่ท่านกำลังบอกนะว่าท่านพูดคำไหนคำนั้นอยากจะบอกว่าการที่เราจะนัดดวลกันเนี่ยไม่ใช่เพราะเราทะเลาะกันแต่เป็นการนัดถกกันเรื่องของพระธรรมวินัยซึ่งมีมาแล้วในอดีตเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่มีมานานและดีใจมากที่หลวงเฮียรับคำท้าให้หลวงเฮียใจเย็นๆไว้ก่อนขอเวลาจัดการกับอรหอยเณรคำจอมปลอมและพระรถหรูเสร็จก่อนแล้วเรามาเจอกันที่ลุมพินี
อืม อืม
นี่สวนลุมพินีนะฮะ
ครับ
ให้มันรู้กันไปเลยตามกาลสมัยนี่ครับ แล้วก็ไม่มีใครในโลกหรอกที่ จะไปทำในลักษณะปรามาสสิ่งที่เป็นตัวแทนพระศาสดาเวลาฝรั่งทำร้ายพระพุทธรูปหรือวางพระพุทธรูปผิดที่ไม่เหมาะสมเรายังไม่ชอบแต่เมื่อมีพระสงฆ์ไทยซึ่งเป็นตัวแทนสืบทอดอายุพระศาสนาดันใช้เท้าถีบมือตบเศียรพระพุทธรูปออกสื่อโชว์ชาวบ้านแล้วอย่างนี้จะให้อยู่นิ่งเฉยคุณไม่ชอบคุณคุณไม่เคารพก็ไม่ควรทำแบบนี้
อืม
อืม
พูดถึงนี่แหละฮะหลวงพ่อเกษม
หลวงพ่อเกษมวัดสามแยกที่
อ๋อ
ใช่
อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์
บอกว่าเนี่ยเอามือไปตบตบเศียรพระพุทธรูป
ครับ
อืม
ยกเท้าถีบโต๊ะทำแบบนี้ทำไม
อ่า
ครับ
เออ
นี่ฮะต้องเจอกันกับหลวงปู่พุทธอิสระ นะครับแล้วก็วันที่สามสิบที่วัดอ้ออ้อน้อยนะครับจะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับพฤติกรรมของ เนนคำที่หลวงปู่เรียกว่าอรหอยไม่ใช่อรหันต์นะฮะ
อร่อย
โดยมีอดีตลูกศิษย์ชาวต่างชาติคนหนึ่งที่ถูกนายเนนคำหลอกเงินไปกว่าสี่สิบล้านบาท
อื้อหือ
มาร่วมแถลงด้วย
อืม
ใช่คนนะก็ชาวต่างชาติก็ไม่ใช่คุณสุนันทา
เริ่ม เริ่ม
อืม
ใช่ไหมฮะ
มาทีละคนแล้วไง
เริ่มแล้วฮะ
เริ่มเริ่มมาเยอะแล้วฮะ
เออ
อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าเจ้าของ
ครับ
เอ่อกระเป๋าหลุยส์วิตตงหลุยส์วิตตองนะครับหรือว่าเครื่องบินเนี่ย
ดอกบัวคู่ ครับ
อืม
ก็เป็นของคุณสุนันทา
อืมคุณสุนันทาที่เป็นเจ้าของ
ใช่
ดอกบัวคู่
ใช่ฮะ
นะฮะ
นี่ฮะ
โอ้โหให้กันมากขนาดนี้เลยนะ
เกือบ
ตอนนี้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว
เกือบเกือบจะยกทรัพย์สมบัติให้แล้ว
เกือบจะทำพินัยกรรมให้
ใช่
โอ้โห
แล้ววันนี้มี คุณสุขุมวงศ์ประสิทธิ์นะฮะประธานที่ปรึกษาเครือข่ายว่านวิมุตติธรรม
ครับ
ก็ไปให้ปากคำกับกรรมาธิการศาสนาของสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็บอกว่า หลวงปู่บอกว่าเนนคำเนี่ยมีการบวชอย่างถูกต้องมีหนังสือสุทธิด้วยแต่วันนี้ไม่ได้เอามา
อืม
มันก็เลยไม่มีหลักฐานไง
อืม
ว่าบวชจริงหรือเปล่านะครับแล้วถ้าทำท่าว่ากรณีของนายเนนคำนี่คงจะยาวแล้วนะฮะ
อืม
คงจะไม่กลับมาจากฝรั่งเศสเอาง่ายๆแน่
ครับ
อืม
นะฮะ อ่ะ
อ่า อ่าก็
ครับ
เออเราพักกันอีกสักครู่อ่าเดี๋ยวกลับ
ได้ครับ
ครับ
มาเดี๋ยวค่อยกลับมาช่วงหน้าครับเชิญครับ
ครับ
โปรโมชั่นพิเศษบัญชีฟรีเช็คของธนาคารธนชาตมอบฟรีเช็คหนึ่งเล่มทันทีเมื่อเปิดบัญชีกระแสรายวันธนาคารธนชาตและสุดคุ้มยิ่งกว่าด้วยเงินคืนค่าสมุดเช็คสูงสุดหกร้อยบาทเพียงมียอดเงินคงเหลือในบัญชีขั้นต่ำเฉลี่ย หนึ่งแสน บาทต่อเดือนโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เริ่มหนึ่งมิถุนายนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เท่านั้นรายละเอียดเงื่อนไขอัตราดอกเบี้ยอัตราค่าธรรมเนียมเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด